Richest people in the world are 75% entrepreneurs, 15% investors, 7% inheritors of wealth, 3% athletes, entertainers, and artists, 0% employees who just earn a salary.
มีโอกาสได้เข้าไปเห็นช่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Mark Tilbury และมีคลิปหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ คลิปนี้มีคนดูมากกว่า 1.8 ล้านครั้ง ซึ่งไม่ใช่คลิปสอนให้รวยเร็ว ไม่ใช่วิดีโอปลุกใจสู้ชีวิต แต่คือวิธีคิดที่ทำให้เราเข้าใจโลกของเงินได้แบบลึกๆ เข้าใจว่าทำไมบางคนถึงก้าวหน้าได้ไว ในขณะที่บางคนทำงานหนักแทบตาย แต่ก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิม เราเลยได้สรุปเนื้อหาจากคลิปนี้มาให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ มันคือความรู้แบบเปิดโลกที่โรงเรียนไม่มีสอน และไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีใช้เงิน แต่มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองชีวิตทั้งชีวิตไปเลยก็ได้ เพราะงั้นถ้าใครกำลังรู้สึกว่าทำไมทำงานเท่าไหร่เงินก็ไม่พอ หรือสงสัยว่าทำไมคนบางกลุ่มเขาถึงก้าวไปข้างหน้าได้เร็วกว่า อย่าเพิ่งกดข้ามคลิปนี้นะคะ เพราะคำตอบที่คุณตามหามันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ อาจทำให้คุณไม่มีวันมองเงินเหมือนเดิมอีกต่อไป มาร์คเริ่มต้นด้วยการพูดตรงๆว่า คนที่รวยที่สุดในโลก 75%คือเจ้าของกิจการ 15%คือนักลงทุน 7%มาจากการสืบทอดมรดก 3%คือนักกีฬา ศิลปินหรือคนดัง และ 0%มาจากพนักงานกินเงินเดือน ได้ยินตรงนี้แล้วเหมือนมีใครมาตบหัวเบาๆเลยค่ะ เพราะมันชัดมากว่าถ้าคุณไม่เป็นเจ้าของอะไรเลย สุดท้ายคุณก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกครอบครองแทน สิ่งที่คนรวยทั้ง 4 กลุ่มมีเหมือนกันก็คือ ความเป็นเจ้าของ เจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ นักลงทุน เป็นเจ้าของสินทรัพย์ นักกีฬา ศิลปิน ดารา เป็นเจ้าของทักษะหายาก และนี่คือสิ่งที่ 99%ของคนทั่วไปพลาดไป
You have to understand what those first four categories have in common. So let's think about it. Entrepreneurs own businesses. Investors own assets. Rich kids own trusts. Finally, athletes, entertainers, and artists own rare skills. So it's clear, if you don't own something, you are what's owned. That's the secret most people miss.
มาร์กเลยออกกฎง่ายๆให้ทุกคนเอาไปใช้ได้จริง 25%ของรายได้ ลงทุนในสิ่งที่เติบโต growth 15%เก็บเป็นเงินกันชนเพื่อความมั่นคง stability 50%ใช้กับสิ่งจำเป็นจริงๆ essentials 10%เพื่อตอบแทนตัวเอง rewards เขาย้ำว่าความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่คุณหาเงินได้เท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจัดการมันยังไง แล้วมาร์กก็เล่าตัวอย่างที่ฟังแล้วโคตรสะเทือนใจค่ะ บิลลี่เริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 20 เดือนละ 200 ดอลลาร์ ฟิลเริ่มช้ากว่า 10 ปี แต่ลงทุนมากกว่าเดือนละ 300 ดอลลาร์ ผ่านไปจนถึงอายุ 60 ฟิลลงทุนรวมมากกว่า แต่เงินที่ได้กลับน้อยกว่าครึ่งล้านดอลลาร์ เพราะบิลลี่เริ่มก่อน 10 ปี นี่แหละค่ะ พลังดอกเบี้ยทบต้น คือหลักฐานที่ชัดมากว่าเริ่มวันนี้ดีกว่ารอวันหนึ่ง วิธีเริ่มต้น มาร์กยังอธิบายละเอียดเลยค่ะว่า จะเริ่มเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างได้ยังไง เขาแบ่งไว้เป็นหลายขั้นตอน เลือกสินทรัพย์เพื่อการเติบโต เช่น กองทุนดัชนี อสังหาริมทรัพย์ REIT ทักษะที่ทำเงิน หรือธุรกิจออนไลน์ ลงมือทำจริง ตั้งระบบอัตโนมัติ โอนเงินลงทุนทุกเดือนในวันเงินเดือนออก หยุดเล่นตามอารมณ์ตลาด มองระยะยาว อย่าโลภอย่ากลัวเกินไป เขาย้ำว่าความผิดพลาดของคนส่วนใหญ่คือ เปิดบัญชีแล้ว แต่ไม่ลงทุนจริง ๆ สุดท้ายก็เสียโอกาส อีกมุมหนึ่งที่อยากชวนคิดคือเรื่องการแบ่งรายได้ให้ชัดเจนนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินว่าควรเก็บออมก่อนใช้จ่ายเสมอใช่ไหมคะ แต่ถ้าอยากให้เงินของเรางอกเงยจริง ๆ ลองใช้กฎง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ 25%ของรายได้ ควรเอาไปลงทุนในสิ่งที่เติบโต หรือที่เราเรียกกันว่า growth asset ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุนอสังหาหรือธุรกิจเล็ก ๆ ที่เรามีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วม เพราะถ้าเราฝังเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์อย่างเดียว มันแทบไม่โตเลยค่ะ ดอกเบี้ยยังไงก็สู้เงินเฟ้อไม่ได้ แต่ถ้าเรายอมจัดสรร 25%มาลงทุนในสิ่งที่มีโอกาสเติบโต มันอาจจะไม่เห็นผลทันทีใน 1-2 ปีแรก แต่ลองคิดภาพดูสิคะ ถ้าเราทำต่อเนื่องไป 10 ปี 20 ปี จากเงินก้อนเล็กๆ จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็คือสมมุติเราได้เงินเดือน 30,000 บาท การกันไว้ 25%ก็คือ 7,500 บาท ถ้าเราเอาไปลงทุนในหุ้นที่เติบโตเฉลี่ยปีละ 10%ผ่านไป 20 ปี เงินก้อนนี้อาจจะกลายเป็นหลายล้านเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการลงทุนอย่างเดียว แต่คือการสร้างอนาคตที่มั่นคงให้ตัวเราและครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าอยากมีอิสระทางการเงินจริง ๆ อย่าใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อวันนี้อย่างเดียว ลองแบ่งบางส่วนไว้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า แล้วเชื่อเถอะค่ะ คุณจะขอบคุณตัวเองในวันข้างหน้า 15%เก็บเป็นเงินกันชนเพื่อความมั่นคง stability อีกข้อคิดที่ฟังแล้วสะกิดใจมาก คือเรื่อง stability fund ค่ะ มาร์คเล่าว่าตอนอายุ 18 ปี เขาแทบไม่มีเงินเก็บเลย ต้องไปกู้เงินซื้อรถ แล้วพอรถพังขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวหนี้ก็ตามมาทันที ชีวิตเหมือนพังทั้งก้อนเลยค่ะ เขาสรุปเป็นประโยคสั้นๆ ที่เจ็บจี๊ดมากว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการหาเงิน แต่มีปัญหาเรื่องความมั่นคง เพราะจริงๆ แล้ว ต่อให้คุณหาเงินได้เยอะ แต่ถ้าไม่มีเงินกันชนเลย แค่บิลฉุกเฉินบิลเดียว เช่นค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมรถ หรือแม้กระทั่งค่าน้ำค่าไฟที่มากกว่าปกติ ก็อาจทำให้ทุกอย่างพังลงได้ มาร์กจึงแนะนำว่า 15%เก็บเป็นเงินกันชนเพื่อความมั่นคง ควรเอาไปสร้างความมั่นคงตรงนี้ ให้มันเป็นกองทุนที่เราจะไม่แตะเลยเว้นแต่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ เท่านั้น เหมือนเป็นร่มกันฝนที่คุณต้องพกติดตัวไว้ตลอด เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่า วันไหนฝนจะตกลงมา แล้วก็มาถึงอีก 50%ของรายได้ ที่มาร์คพูดถึงเรื่องสิ่งจำเป็น ฟังดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมคะ แต่มาร์คเตือนแรงเลยค่ะว่า ของที่คิดว่าจำเป็น ส่วนใหญ่จริง ๆ มันไม่จำเป็น ตัวอย่างเช่น ค่าฟุ่มเฟือยที่เราซื้อเพราะอยากได้ไม่ใช่เพราะต้องใช้ บริการรายเดือนที่สมัครไว้ แต่แทบไม่ได้แตะ เช่น ฟิตเนสหรือสตรีมมิ่งหลายเจ้า รถหรู ที่นอกจากราคาสูงแล้ว ยังมีค่าดูแล ค่าเชื้อเพลิง ค่าประกันที่กินเงินมหาศาล เขายกตัวอย่างชีวิตตัวเองตอนหนุ่มๆค่ะ ตอนนั้นเพื่อนๆของเขาดูรวยมากนะ ขับรถสวย แต่งตัวหรู ใช้ชีวิตเหมือนมีเงินเหลือเฟือ แต่พอถามจริงๆ กลับมีเงินในบัญชีไม่ถึง 50 ดอลลาร์ด้วยซ้ำ ในขณะที่มาร์คเลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ได้โชว์ ไม่ได้อวด แต่เก็บเงินเงียบๆ จนมีเงินเป็นพันๆดอลลาร์ในบัญชี ซึ่งสิ่งนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เขามั่นคงกว่าคนที่ดูภายนอกรวยเสียอีก อยากให้นึกภาพตามนะคะ ว่าความรวยที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณโชว์ แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณเก็บได้เงียบๆ และสุดท้ายคือ 10%ที่ต้องใช้กับความสุขค่ะ เพราะถ้าคุณอดจนเกินไป คุณจะท้อและเลิกกลางทาง มาร์กบอกว่าอย่ากลัวที่จะใช้เงินกับการท่องเที่ยว งานอดิเรก ประสบการณ์ และของขวัญให้คนที่รัก เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีแรงเดินต่อ และไม่ลืมว่าชีวิตมีคุณค่าเกินกว่าเงิน พอฟังคลิปนี้จบรู้สึกเลยค่ะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการลงทุน แต่มันคือเข็มทิศชีวิตจริง ๆ ค่ะ เพราะสิ่งที่เขาสื่อออกมามันเหมือนกำลังบอกเราว่า อย่าคิดแบบพนักงานตลอดไป เพราะถ้าเรามัวแต่คิดว่าแค่ทำงานแลกเงินไปวันๆ สุดท้ายเราก็จะติดอยู่ในวงจรเดิม แต่ถ้าเราเริ่มมองตัวเองว่า เราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของสินทรัพย์ หรืออย่างน้อยเป็นเจ้าของเส้นทางการเงินของตัวเองได้ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกไปเลยค่ะ อย่าแค่หาเงินค่ะ เพราะเงินที่หามาได้ ถ้าเราเก็บเฉยๆ มันก็จะอยู่แค่นั้น แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะจัดการเงิน ให้เงินทำงานแทนเรา ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การสร้างรายได้เสริม หรือการต่อยอดในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เงินจะค่อยๆ งอกเงย กลายเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างอิสระให้เราในอนาคต และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คลิปนี้สอนก็คือ อย่ามองข้ามความสุขเล็กๆ ค่ะ บางครั้งเรามัวแต่โฟกัสเรื่องเงินเรื่องอนาคต จนลืมไปว่าความสุขในแต่ละวัน การได้อยู่กับครอบครัว การได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย มันมีค่าพอๆกับการสร้างความมั่งคั่งเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหามุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการเงินหรือชีวิตนะคะ คลิปนี้เหมือนที่จะช่วยให้คุณหยุดคิด และกลับมาทบทวนเส้นทางของตัวเองอีกครั้งค่ะ และสุดท้ายอย่าลืมว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจเสมอ เพราะเงินที่คุณหามาได้ คือผลลัพธ์จากเวลาและแรงกายของคุณเอง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ